สามีหนูนะคะอยากทราบว่าเขาเป็นโรคจิตหรือเปล่าคือว่าแต่ก่อนก่อนที่หนูจะแต่งงานกับเขานะคะหนูเคยผ่านการแต่งงานมาก่อนแล้วครั้งหนึ่งซึ่งเป็นการแต่งงานที่ไม่เต็มใจพอคราวนี้มาแต่งงานกับสามีคนนี้แรกๆก็ปกติดีอะค่ะแต่อยู่ไปประมาณสามสี่ปีนี่ทุกครั้งที่คือแต่เขาจะนอนด้วยทุกทุกวันนะคะถ้าวันไหนเขาไม่นอนด้วยเขาก็จะแบบนอนไม่ค่อยหลับนะคะ
อ๋อครับ
แล้วทุกครั้งที่เขานอนด้วยเขาจะชอบพูดถึงเรื่องที่ผ่านมาอย่างเช่น ไปอยู่กับสามีคนเก่าเป็นยังไงเขาทำยังไงอะไรแบบนี้นะคะ
ครับ
หรือบางทีก็จะพูดถึงเพื่อนคนนั้นคนนี้ว่าเออได้นอนกับเพื่อนคนนั้นคนนี้ทั้งๆที่เขานอนอยู่กับเรานะคะถ้าแบบถ้าเกิดวันไหนที่ตัวหนูไม่ยอมนะคะเขาก็จะแบบมีอาการแบบไม่พอใจอะค่ะทำท่าจะไปแบบไปนอกบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะคืออยากทราบเขาเป็นอาการแบบเป็นของคนโรคจิตไหมหรือว่าปกติยังไงคะ
อืม
คือ ผมเรียนนะครับว่าผู้ชายบางคนนะครับผมตอบอย่างนี้แล้วกันครับว่าผู้ชายบางคนเนี่ย
ค่ะ
ก็ในเรื่องเพศเนี่ยเป็นเรื่องซึ่ง รู้สึกว่าเป็นเป็นหน้าเป็นตาของตัวเอง
อืม
นะครับคือ อยากจะให้คนอื่นยอมรับว่าตัวเองนั้นมีสมรรถภาพทางเพศดีตัวเองชอบเทียบกับคนอื่น
อืม อืม
ค่ะ
นะครับอันนั้นก็เป็นลักษณะของผู้ชายบางคนเป็นอย่างนั้นนะครับแต่ว่าไม่ใช่ทุกคนนะครับ
ค่ะ
แต่ว่า นี่บางคนเนี่ย ก็ถ้าเกิดหมายต้องเซาซีกันทุกครั้งนะครับว่าเทียบกับคนอื่นแล้วเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
มันก็เหมือนกับว่าอยากจะเทียบกับคนอื่นอยู่ตลอดเวลา นี่ถ้าต้องเทียบกับคนอื่นตลอดเวลาเนี่ยนะครับถ้าเกิด ไม่พอใจ นะครับมันก็จะเป็นเรื่องในที่สุด
ค่ะ
โอ้
นี่ถามว่าผู้หญิงควรจะทำยังไงกับเรื่องอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
โดยพวกทั่วไปแล้วเนี่ยนะครับเราก็แนะนำว่า อันที่หนึ่งนะครับ
ค่ะ
มันไม่ได้เป็นของดีสำหรับชีวิตสมรสที่จะไปนั่งเทียบกับคนนั้นเทียบกับคนนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเรารู้สึกยังไงเนี่ยนะครับสมมุติแต่เราก็พึงพอใจเขานะครับเราก็ตอบไปว่าเรานั้น กับตัวเขาเนี่ยนะครับก็ทำให้เราเนี่ยพึงพอใจแล้ว
อืม
นะครับโดยที่ไม่ต้องเทียบกับคนอื่นนะครับเพราะนั้นก็ไม่จำเป็นที่เราจะต้องไปบอกเขาว่าเทียบกับคนนั้นเธอดีกว่านะเธอแน่กว่าไม่จำเป็นนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ทำให้เกิดประโยชน์อะไรกับชีวิตสมรสในขณะนั้น
อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วมันก็จะทำให้เขาเนี่ยซัก ซักไซเซาซีอยู่ตลอดอยู่ด้วย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นวิธีที่จะช่วยไม่ให้มันเกิดปัญหานะครับในการที่เขาต้องเทียบกับคนอื่นตลอดเวลานี่ก็เพียงแต่บอกว่าโอ๊ยเขาเราเนี่ยพอใจกับเขาอยู่แล้ว นะครับ ทุกอย่างที่ที่เขาทำให้เนี่ยก็มีความสุขดีถ้ามีความสุขจริงนะฮะ
อืม ครับ
ก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะครับโดยที่เราอย่าไปเอออตามเขาไปด้วยว่าแหมเทียบกับคนนั้นกับเทียบกับคนนี้แล้วเป็นอย่างนั้นนะครับคือมันไม่เกิดประโยชน์อะไร
อืม ไม่ควรจะไปพูดให้เขาสบายใจโดยที่มันไม่เป็นความจริงเหรอ
ไม่ต้องเลยครับอย่าเลยครับเรื่องเพศนี่เป็นเรื่องซึ่งถ้าไปคิด
อ๋อ
คือถ้าไปทำแบบนั้นแล้วถ้าเกิดจับกันได้ทีหลังสมมุตินะครับไปรู้กันมาทีหลังว่าไอ้ที่พูดนั้นไม่ถูก
โอ้โห
มันจะเกิดเกิดความไม่ไว้ใจกัน
คราวนี้ไม่เชื่อเลยไม่เชื่อใจเลย อ่า
นะครับ
ของพี่ก็ดีแล้วจบ
ฮะก็เท่านั้นเอง
แล้วถ้าในกรณีที่ของพี่มันยังไม่ดีจริงนี่ควรจะทำไงครับ
อันนี้ปกติแล้วเรื่องเพศนะครับถ้าเราเข้าใจกันจริง
อืม
มันพูดกันได้
อืม
ก็ต้องคุยกันนะครับว่าไอ้ตรงนี้ไม่ชอบ
อ๋อ
ถ้าตรงนี้จะดีกว่าก็เหมือนจะทำอาหารให้ทานนะฮะ ปรุงรสปรุงรัก
อ่า
นะครับก็ต้องรู้ว่าไอ้อันนี้รสนี้ชอบรสนี้ไม่ชอบก็ต้องคุยกันอย่างอย่างคนที่มาปรึกษาเราเนี่ยนะครับเราก็อาจจะต้องให้คำแนะนำเหมือนกันแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับว่าพื้นฐานด้วยนะครับว่าเขาจะเข้าใจไหม
<chuckles> เอาเปรี้ยวเอาหวานใช่ไหมคะ <chuckles> อืม
นะครับว่า ส่วนใหญ่เราก็แนะนำว่าคงต้องพูดกันนะคุยกัน
ค่ะ
นะครับว่าแล้วก็เจอกันครึ่งทางสมมุติว่าเขาบอกว่าโอ้โหวันนี้ต้องขอสองครั้ง เราก็บอกเราเหนื่อยอะใช่ไหมครับต่อรองกันครั้งเดียวได้ไหม นะครับอะไรอย่างนี้นะครับหรือว่าเป็นวิธีอื่นได้ไหม
อืม
ถ้ารักกันจริงเนี่ยมันยอมกันได้นะครับ
ค่ะเป็นเรื่อง
เท่าที่ผ่านมาคุณวันแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
ก็ยอม ๆ เขาไปงั้น ๆ แหละค่ะ
โถ
แบบขี้
อ๋อ
ยอมทุกครั้งเลยนะฮะ
เกียจมีปากมีเสียงอะค่ะ ขี้เกียจแบบ ขี้เกียจเขาพูดก็รำคาญน่ะค่ะ ก็ยอม ๆ เขาไปเขาจะได้ไม่พูด
อืม
อือ ก็จะได้ไม่แบบไม่รำคาญจิตใจตัวเองอะค่ะ
แต่คุณวันก็ไม่ได้เครียดอะไรมากใช่ไหมครับ
เครียดค่ะ แต่แบบก็ต้องเก็บไว้ ป พูดให้ใครฟังไม่ได้อะค่ะ
ใช่ใช่
อืม
แล้วเคยพูดกับเขาไหมครับว่าเอ๊ะเราเนี่ยวันนี้เหนื่อยนะ
เคยบอกค่ะ แต่เขาก็บอกว่าเขาก็เหนื่อย
ฮะ
แล้วเขาก็ แต่ถ้าเขาไม่ ไม่ ไม่อันนี้เขาก็นอนไม่หลับอะค่ะ เขาก็เขาก็กวนอยู่อย่างงั้นแหละค่ะ
ก็นอนไม่หลับนะฮะ
ตีสองตีสาม
โอ้
เขาก็ยังกวนอยู่อย่างงั้นแหละค่ะ ก็เป็นอันว่าไม่ต้องไปทำงานกันพอดี
แล้วเคยแนะนำให้เขาช่วยตัวเองไหมครับ
เคยค่ะ แต่เขาบอกว่ามันไม่สำเร็จค่ะ
ไม่ชอบใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ก็คงแนะนำให้คุยกับสามีนะฮะ
ต้องคุยกัน
ค่ะ
ต้องคุยกันนะฮะ
นะครับ
ค่ะ
คุยกัน นะครับคุณวันลองพยายามอีกทีแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ได้ผลไม่ได้ผลยังไงก็โทรกลับมาอีกนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณคุณวันมากนะครับ
ค่ะ